สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาทำคอนเทนต์ที่ป่ามัน สูงท่วมหัวเลยนะคะเพื่อนๆนะป่ามันของคุณน้า อันนี้ไม่ได้ลงไปที่ป่ามันของแม่นะคะ เพราะว่ามันลึกเกินไป เรามาทำคอนเทนต์ในป่ามันของคุณน้าดีกว่า <laughs> มันไกลใกล้ทางรถเข้านะอันนี้มันท่วมหัวเลยนะคะเพื่อนๆเลยไม่ได้มีไม้เซลฟี่จะได้ถือให้เพื่อนๆได้ดูมุมสูง อันนี้บุกบุกเข้ามาในป่ามัน มาหาคอนเทนต์ ไม่ได้เห็นมุมสูงสูงเพราะมันท่วมหัวแล้วนะคะ ตอนนี้ มันเขาได้ท่วมหัวแล้ว เนี่ยเหมือนเราบุกอยู่ในป่ามัน มันท่วมหัวแล้ว เดินไกลไม่ได้ เดี๋ยวออกยากนะคะเพื่อนๆ เอาแค่พออยู่ใกล้ๆเราอยู่ในป่ามัน มาทำคอนเทนต์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เจอคลิปของแม่น้องเฟดและไม่เลื่อนผ่านนะคะ ดูร่อง นั่ง นั่ง ร่อง ป่ามันดูร่อง ยุง ร่องฝั่งอยู่จะยกเป็นร่องเป็นร่องป่ามันอะเป็นร่อง แล้วเราก็เสียบ เขาจะก็เป็นแถว อันนี้ป่ามันของนะ อยู่ข้างล่างนี่ยุงเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องเฟดนะคะ เจอคลิปนี้ก็ไม่เลื่อนผ่านนะคะ มาให้กำลังใจครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆยุงมาแล้วยุงเยอะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องแฝดค่ะ